ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันในเกม The Forge กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมพี่จะมาสอนวิธีการฟาร์มเงินให้ได้เยอะเยอะยังไงนะครับผมนะโอเคนะครับผมเยอะนี่หมายถึงในที่นี้นี่ก็คือหลักแสนนะครับผมนะในชั่วโมงนะครับหนึ่งวันก็มีโอกาสได้เป็นหลักล้านนะครับผมถ้าน้องๆขยันนะครับผมนะโอเคก่อนเข้าไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมนะใครที่มาจาก TikTok ก็ฝากกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์มาให้พี่ด้วยนะครับผมนะไป เดี๋ยวเราเข้าสู่กันเลยเลยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะอย่างแรกนะครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นแบบนี้ที่ยังไม่รู้วิธีการฟาร์มเงินนะครับวิธีการฟาร์มเงินก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับผมนะซึ่งวิธีที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นวิธีสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเข้าโลกสองมาเลยนะครับอ่ะเพิ่งเข้าโลกสองมาอยากจะให้น้องๆนะครับเตรียมวัตถุดิบนะครับผมในการ craft ชุดนะครับ อ่าเซตที่พี่แนะนำนะครับอะไรก็ได้นะครับให้ครบสี่สิบนะครับเดี๋ยวพี่จะลองเป็นตัวนี้ดูแล้วกันนะครับถามว่าทำไมถึงต้องเป็นสี่สิบเพราะว่า อ่าถ้าสี่สิบนะครับผมนะเราจะ craft ชุดตัวนี้นะครับผมนะ อ่ะ อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับเจ้า Heavy นะครับอ่าเราจะ craft ชุดตัวนี้ขายนะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับมันจะขายถ้าเป็นแร่ปกติก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับถ้าเป็นแร่ระดับอ่า epic ขึ้นไปก็ประมาณ สองพัน กว่าๆถึง สามพัน เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแร่ legend ก็ สี่พัน ถึง หกพัน นะครับผมนะแร่ตัวนี้ นะครับอ่ะ แล้วก็อีกขั้นตอนนึงนะครับเราจะทำการฆ่าซอมบี้นะครับผมนะฆ่าซอมบี้เอาพวกเศษนะครับนี่เลยนะครับ อ่ะ สองหมื่นสี่พัน นะครับอันนี้คือพี่ขายแค่เศษนะเศษกระรูนที่พี่ไม่ได้ใช้นะครับอ่าเห็นไหมเออขายที สองหมื่น กว่านะครับผมนะซึ่งใครที่ฟาร์มสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะแบบเต็มกระเป๋าแล้วมาขายนะครับก็จะได้เปรียบนะครับ จุดที่พี่แนะนำฟาร์มนะครับก็จะมีอยู่สองจุดนะครับผมนะโอเคจุดแรกนะครับผมมาทางขวามือได้เลยนะครับจุดนี้ผู้เล่นใหม่สามารถมาฟาร์มได้นะครับ อ่ะหลังจากที่เรามาขวามือเสร็จนะครับให้เราเปิดไฟเนาะแล้วก็ถืออาวุธที่เรามีนะครับเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นตรงถ้ำตรงนี้นะครับให้เราเดินทะลุเข้ามานะครับ อ่ะจุดแรกก็จะเป็นตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับเราต่อยตรงนี้เสร็จนะครับ อ่ะเราต่อยตรงนี้เสร็จนะครับให้น้องๆนะครับวิ่งลงไปข้างล่างนะครับต่อยเสร็จแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็มาต่อยชุดข้างล่าง อ่ะต่อยเสร็จแล้วก็วิ่งวนแถวนี้เลยนะครับแถวเนี้ยจุดเนี้ยจะเหมาะกับมือใหม่เพราะว่า ไอตัวโครงกระดูกนะครับมันไม่ได้โหดขนาดนั้นแล้วก็ เราจะมาหา rune lucky ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อ่าตรงนี้เลยนะครับเห็นไหม เราก็มาต่อยอย่างนี้นะครับต่อยวนเลยนะครับ ต่อยวนเลยนะเนี่ยแต่ละคนก็จะมาฟาร์มอยู่จุดนี้นะครับพอต่อยวนเสร็จนะครับ เราก็จะวนกลับไปตรงจุดแรกที่เรามานะครับแล้วมอนมันก็จะเกิดพอดีนะครับ อ่ะ อ่าแบบนี้นะครับ จุดนี้ถามว่าได้เงินดีไหมก็ได้เงินโอเคเลยนะครับผมก็ประมาณหลักแสนได้อยู่ เพราะว่าพี่ก็ฟาร์มจุดนี้นะครับ มาฟาร์ม rune เนาะเนี่ยแล้วก็วิ่งวนขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเกิดพอดีนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้คือจุดแรกนะครับ วิ่งวนแบบนี้นะครับ อ่ะจุดที่สองนะครับผมจุดนี้จะเหมาะกับผู้เล่นสายแบบกลางเกมแล้วนะครับผมนะจะเป็นใต้ลาวานั่นเอง ซึ่งใต้ลาวานะครับ ข้อเสียคือ เอ่อตัวบอสมันถึกนะครับ แล้วมันฟันแรงเนาะอ่าข้อเสียนะครับ ใครที่แบบว่าไม่ใช่ end game จริงๆ หรือว่ากลางเกมจริง ๆ นะครับ คือเอาชีวิตรอดยากมากๆนะครับ อ่าเพราะว่าตรงข้างล่างอ่ะได้เงินดีกว่านะครับ ข้างล่างจะได้เงินดีกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วย คือเรามีโอกาสตายสูงไงข้างล่างนะครับ แต่ข้อดีคือมันทำเงินได้ดีครับ ตรงเนี้ยมันจะได้เจ้าตัวนี้การันตีแน่นอนนะครับ ผมจะเป็นสองอันนี้นะครับ ซึ่งอันที่แพงที่สุดก็คือสองอันนี้นะครับ ในเกมนี้เลยนะครับ เวลาเราขายสองอันนี้ขายสักเก็บไว้สักอย่างละพันนะอะอย่างละพันนี่ต่ำๆเลยก็แสนกว่าแหละครับแสนห้าแล้วนะครับต่อรอบหนึ่งนะ ที่เราไปขายนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ จุดที่สองที่เราจะมาฟาร์มก็เป็นตรงนี้นะครับ ซึ่งไอตัวที่พี่อยากจะให้ระวังเลยนะครับ ก็จะมีอยู่สองตัวเนาะก็จะมีเจ้าสลามนะครับ สลามไฟนะครับ สลามไฟนะครับเนี่ยสลามไฟตรงนี้นะครับ อ่าสลามไฟตัวนี้นะครับหนึ่งตัวเลยที่อยากจะให้แบบระวัง เพราะว่ามันจะเนี่ยเราจะตีไม่ได้ครับ เห็นไหมเราจะตีไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พี่อยากจะให้แนะนำแบบระวังแบบเด็ดขาดเลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Reaper นะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามันเกิดนะครับ มันจะถือเป็นเคียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอ reset หามันก่อน มันจะถือเป็นเคียวนะครับ ซึ่งไอ้บอสตัวเนี้ยน่าจะ น่าจะนี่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 น่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็ถึกที่สุดในเกมแล้วนะครับ เห็นปะมันฟันพี่เกือบตายนะครับ อันนี้ขนาดพี่แบบใส่เกราะแบบกลางเกมมานะ นั่นแหละครับ แล้วก็เราก็พอเราตีไปสักชั่วโมงหนึ่งครับ ใครที่กระเป๋าเต็มก็มาขายเห็นปะแป๊บๆก็สองพันแล้วนะครับ เราแบบไม่ต้องเสียเวลาขุดแร่เลยนะ เห็นไหมเออแถมเราได้เลเวลอีกด้วยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับทำแบบนี้วนไปนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มเงินนะครับ ผมที่พี่แนะนำแบบ อ่าแบบดีที่สุดเลยในเกมนะครับหนึ่งวันเนี่ยได้เป็นล้านก็มีนะเออพี่เห็นคนใช้สคริปต์นะครับฟาร์มมอนอย่างเงี้ย เออมีเงินเป็นล้านแล้วนะครับสองล้านสามล้านแล้วเนาะอ่ะเขาก็ใช้วิธีการฟาร์มมอนนั่นแหละนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์มเงินเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่จะมาบอกนะครับว่าบอสแต่ละตัวนะครับ drop rune อะไร แล้วก็ rune ตัวนี้หาได้จากตรงไหนบ้างนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผมใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ ฟาร์มเงินเก็บไว้นะครับรออัปเดตนะครับผมมาไปเจอกันในคลิปต่อไปฮะ